นี่ไง
ดูความสบายของเขา
ร้านเป็ดอ่าเรามี
นอนหลับทั้งคู่เลย
โอ้ทำไมคนสั่งเยอะจังเลยนะเนี่ย
ทั้งตัวดำตัวแดง
ร้านเป็ด
ดู
สวัสดีครับคุณน้องครับ
โคตรสบายเลย
มีออเดอร์เพียบเลย
ที่อื่นมีนอนไม่นอน
เอ่
มานอนตรงที่คนนั่งนี่แหละ
อ เป็ดย่างครึ่งตัว
มาแย่งที่หลับที่นอนแย่งหมอน
อ้าว
แย่งที่นั่งเขา
อ๋อ
ดูดูดู
ใครสั่งเป็ดย่างมาเมื่อกี้แล้ว
การหลับเนี่ยได้ยินเสียงทำท่าจะตื่นทำท่าจะตื่น
นี่
จะเปลี่ยนเป็นพะโล้ไหม
เอานี่ไงเอาเป็ดพะโล้มีมีมี
ดู สบายไหม
เป็ดพะโล้บวกเลือด
อากาศเย็นๆนอนสบายเลย
ครึ่งตัวสองชุด
ทั้งพี่ทั้งน้อง อ่าได้ยินเสียงตื่นละตื่นละ
อย่างแน่นมากค่ะ
ไอ้อ้วนตื่นแล้วเหรอ
เป็ดพะโล้บวกเลือดครึ่งตัว
ดู โอ้แค่พลิกกายยังไม่ตื่นอ่ะตื่นตื่นได้ยินเสียงตื่นอ่ะ
สองชุด
นอนต่อไหมอ่ะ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  นู่นดูตัวเล็ก
แล้วก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สั่งเดี๋ยวพี่สั่ง
ไม่กระดุกกระดิกเลย
เป็ดก็น่ากินมากเลยนะ
โอ้เปลี่ยนท่านอน ดูดูดูเขา
เป็ดพะโล้อย่างเดียวครึ่งครึ่งตัวอีกสองชุด
โอ้ดูแมวแล้วก็อิจฉาเนาะ
ทีละอย่างเดี๋ยวโยกไปเลย
กินแล้วนอนนอนแล้วกิน
อันนี้อันนี้ขอเลือก
เอาร้องเอาร้อง เอาตื่นแล้วเหรอ
ผมว่าที่เหลือเนี่ยให้เพชรไปหาซื้อ
หืม ได้ยินเสียงอะไรไม่ได้ทำไม
พี่ไปกินก๋วยจั๊บดีกว่า
คุยอะไร
พี่ดำกินก๋วยจั๊บกันดีกว่าเรา
หืม มีอะไร
เพชร ตัวใครตัวมันเลยเพชร
หาจะเอาอะไร
ไม่มีมือช่วย
จะเอาอะไรอ่ะ
เอาเป้
พี่ดำอยากกินไหม
หืม
เฮ้ยก๋วยจั๊บก็น่ากิน
ตัง
เนาะ
ตัง
ไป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 พาแฟนๆไปกินก๋วยจั๊บกันดีกว่าให้
เอาอะไร ฮะ ตังเอาอะไรลูกเอาอะไร
ต่อ
อาชีพไรเดอร์ก็ไม่สำเร็จ
ฮะเอาอะไร
ไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้ว
เอาเหรอ
กินก่อนดีกว่า
นี่ไงพี่ปูคน
ฮะ
ฮะ
เราก็ถึงต้องให้ไรเดอร์
ไม่เอาเออไม่เอาก็นอนไป
น่ากินมากเลย
นอนไปดิเออนอนไปอืมนอนไปนอนไปเออนอนไปลูกนอนไปไม่กวนละไม่กวนละนอนไป
พี่ดำอยากกินอะไร เอาเหรอ
นอนไปเถอะไม่กวนละไม่พูดละ ไม่เสียงดังละนอนไปเลย
กินขนมจีนน้ำพริกมีนั่งข้างในนะ
ดูตัวนู้นก็ลืมตาละ
อ่า
เออ
ขนมจีนน้ำพริก
เนี่ยดูไอ้สองตัวข้างนอก
นี่นะคะ
สองตัวข้างนอกนี้ก็โคตรจะสบาย
แต่ต้องเก็บของขึ้น
ไหม ไอ้ตัวลักกี้กับตัวมันนี่นี่ไอ้ตัว
เดินช้า
ขาวนี่ลักกี้
ทำไมเขามีน้ำ
ไอ้ตัวแดงไอ้ตัวมันนี่ ไหมแมวสองตัวหมาสองตัวบ้านนี้เขาเลี้ยง
ๆโอ้ยมันจะถึงอยู่แล้ว
นู่นอยู่นอกบ้าน ไอ้สองตัวนี้อยู่ในบ้าน
โอ้นี่แสดงว่าน้ำมันขึ้นเนี่ยมันมีโคลนขึ้นมาด้วย
นี่ไง นี่ตัวนี้ก็ทำท่าตื่นละ แต่ได้ยินเสียงไปรบกวนเขาเลยตื่น
หลายเดือน
ฮะหลายเดือนอยู่ในสภาพอย่างเงี้ยเหรอฮะ ที่ตลาดดอนหวาย
ตัง ตังได้ยินไหม
อยู่บนร้าน
ตัง
เขาเลยเหรอ ตอนกี่โมงครับ
โอเคครับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมช่วยกดไลค์ กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ